ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงเย็นๆ วันนี้เป็นตัดหญ้ามะขามเทศนะคะพอดีจะให้รถเขามาไถ แล้วก็ตัดหญ้าตรงที่ว่าผักหวานป่านะคะ ก็วันนี้พามาดู กิ่งมะขามเทศที่พี่เพ็ญได้ตอนไว้เนาะ เนี่ยค่ะออกรากแล้วเดี๋ยวจะได้ตัดแล้วค่ะ พี่เพ็ญขายกิ่งละห้าสิบบาทนะคะกิ่งตอนตุ้ม ถ้าให้ชำลงดินก็แปดสิบบาทส่ง เนี่ยค่ะเห็นไหม โอ้รากออกดีมากเลยค่ะใครสนใจก็สั่งมาได้เลย อันสีแดงที่เป็นมัดเชือกนี่คือเป็นตอนก่อนนะคะแต่ว่าตัวสีขาวนี่ตอนทีหลังประมาณอาทิตย์หนึ่งดู รากแน่นๆเหมือนกัน เชือกฟางสีขาวนะคะเดี๋ยวดูเนี่ยค่ะ รากแน่นตึมเลยค่ะ นี่โอ้สวยเดี๋ยวมานับกันว่าต้นนี้เป็นตอนไปกี่กี่กิ่งนะคะ ไปไม่ค่อยเห็นเลยหนึ่งสองสาม สี่กับตัวนี้ ตรงนี้รวมกันทีเดียวห้ากิ่ง เป็นเก้า แล้วสิบข้างล่างสิบเอ็ด สิบสอง ต้นมันใหญ่แล้วไม่เป็นไรค่ะ สิบสามสิบสี่สิบห้า หลายกิ่งเลยต้นนี้ต้นเดียว อ่าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า นี่มากิ่งนี้ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกิ่งค่ะต้นนี้ ก็เดี๋ยวพาไปดูผักหวานที่พี่เป็นได้อนุบาลเขาไว้ ได้ ลงไว้ ตัวนี้ยังไม่ดึงหญ้าจะดูยากหน่อยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ดึงง่ายๆดูต้นที่เป็นลงก่อนหน้านี้มันก็จะโตหน่อยเนาะ ต้นที่ดูง่ายๆเดี๋ยวให้ดู ส่วนมากมะขามเทศรากมันจะออกหมดแล้วนะคะ อันนี้ตัดหญ้าเพราะพี่เป็นดึงหญ้าตรงโคนก่อนอันนี้จะสวยหน่อย มันจะได้ง่ายๆดูง่ายๆ เห็นชัดเจนนี่อันนี้เห็นชัดเจนเลย เนี่ยค่ะ ที่เป็นหยอดไปเนาะ ตรงนี้เป็นหยอดไป น่าจะสามขึ้นสองค่ะ หนึ่งต้นสองต้นนี้เห็นไหม นี่ ก็โอเคเลยแหละ ใช้ได้เลย เดี๋ยวดูอันอื่นนะคะ อันนี้ยังไม่ได้โกยหญ้าต้องหาค่ะ เพราะว่าพี่เพนหยอดไว้แล้วพี่เพนปัก ถ้าตัดหญ้าโดนก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นใหม่ เพราะรากมันลงลึกแล้ว เห็นไหมคะนี่ หนึ่ง แต่พี่เพนก็พยายามจะตัดระวังระวังเขานะคะ นี่ นี่ต้นนี้เห็นไหม นี่นี่แหละผักหวาน นะคะ อันนี้กำลังแตกใบอ่อนเลยค่ะ นี่ แตกใบอ่อนเลย สวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เอ้ย เกือบโดน อันนี้เกือบโดน <laughs> อันนี้น่าจะโดนไปแล้วตัวเนี้ยพี่เป็น นี่ค่ะ โดนไปแล้วนี่ตัวนี้ นี่นี่ <laughs> บางทีมันมองไม่เห็นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะรากเขาลงลึกแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนหน้าแล้งแหละเขาจะทิ้ง อ่า เขาจะดีดตัวขึ้นมาแล้วก็ทิ้งใบให้เราเห็นเลยทีนี้ เราก็จะดูง่ายๆเลย ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มะขามเทศพี่เป็นจะรกนิดนึง พอดีเป็นตัดหญ้าแล้วก็เดี๋ยวจะให้รถมาไถมันจะได้แบบ เห็นไหมคะ ต้นเริ่มโตแล้ว พอต้นมันโตกว่านี้ คือระยะห่างพี่เพนใส่แปดคูณแปดเนาะ พอมันโตกว่านี้กิ่งชนกันพี่เพนก็จะลงผักหวานตรงกลางแล้วค่ะ อันนี้ก็ปลูกขำๆไปก่อน ถ้าหมดแต่รอก็เสียเวลาไง พี่เพนก็เลยแบบอย่างนี้แหละค่ะ ตรงกลางพี่เพนก็จะลงผักหวานแล้วก็เดินระบบน้ำให้เสร็จเลย พอตอนนี้พี่เพนมีน้ำแล้วค่ะ แปลงนี้ เนี่ยค่ะ มันจะรกนิดนึง แต่ต้นมะขามเทศเขาก็โตเรื่อยๆ ค่ะเห็นไหม ช่วงหน้านี้ช่วงตอนนี้เรายังไม่มีรายได้อะไรเราก็ตอน ตอนกิ่งขายไปก่อนนะคะ มันยังตอนได้อีกยาวเลยค่ะมะขามเทศเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ สวยๆเลย ก็สำหรับผักหวานต้นที่โตก่อนหน้านี้เดี๋ยวเป็นให้ดู อันนี้ก็จะเป็นต้นเมื่อ สองปีที่แล้วอะค่ะ เห็นไหมสวยงามเลยค่ะ โตขึ้นเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็เหมือนกัน ต้นปีที่แล้ว เอ้ยต้นสองปีที่แล้ว แต่ตัวเนี้ยที่หลังค่ะ อ้าวไม่ใช่ อันเดียวกัน โทษที อันนี้แหละของปีนี้ค่ะ นี่เป็นหยอด ขึ้นเลย อันนี้ก็สองต้น หนึ่ง สอง ส่วนมากพี่เพนจะหยอดสามนะคะ แต่อาจจะโดนแมลงหรือโดนอะไรกัดกินไป ก็เหลือมาไว้ให้เราเห็นแค่ สองต้น ก่อนหน้านี้ที่พี่เพนหยอดหยอดไปมันก็จะ โตนำกันไปนิดนึง อ่า ตรงนี้แหละค่ะพี่เพนจะลงผักหวานเลยปีหน้าเดี๋ยวจะซื้อเม็ดมาเยอะๆเลยค่ะ มาเพาะเองแล้วก็ลงระบบน้ำเลยทีนี้ เอาจริงจังแล้วเพราะว่า ต้นมะขามเทศเนี่ยพี่เพนอนุบาลดูแลเขาเพื่อที่จะปลูกผักหวานนี่แหละค่ะ ถ้ายังไงก็เราค่อยจัดการ ถ้ารายได้ดีจากมะขามเทศเราก็จะทิ้งไว้ไงเพราะเขาต้องมีพืชพี่เลี้ยงอยู่แล้วค่ะแต่เราคงไม่ได้ไว้ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะพอต้นเขาใหญ่ขึ้นเราอาจจะตัดออกเป็นช่วงๆอะค่ะ ให้แต่เป็นแดดร่มรำไรเนาะเนี่ยค่ะต้นที่สวยๆก็ประมาณนี้แหละผักหวาน ครั้งแรกที่ปลูกเลยค่ะก็จะประมาณนี้ ก็สวยอยู่นะ ตอนที่เขาสลัดอ่าตอนที่จะเข้าแรงอะค่ะที่เขาแตกใบอ่อนใหม่โอ้พี่เป็นอดใจไม่ได้เลยเกือบจะเด็ดไปแล้ว แต่ก็เด็ดก็ได้ค่ะไม่เป็นไรผักหวานอะ คือมันอ่อนแบบอู้สวยมากเลยต้นนี้แหละค่ะใหญ่ที่สุดต้นโชว์ <laughs> ทำแล้วก็ภูมิใจไงคะ แต่ตัวไอ้กิ่งที่พี่เป็นตอนนะมันก็เร็วเหมือนกันนะ ไอ้สีขาวไอ้ที่เชือกฟางสีขาวค่ะตอนหลังเป็นอาทิตย์เลย มันก็ออกเร็วเหมือนกันถ้าใครสนใจยังไงก็เบอร์พี่เพนนะคะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า สองค่ะมะขามเทศสีชมพูพันธุ์สีชมพู ก็ โทรมาได้เดี๋ยวพี่เพนจัดส่งให้นะก็คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า